ปรับโฉมใหม่ เปิดตัวสื่อภาษาอังกฤษ New Access ระดับมัธยมต้น และ Upstream Plus ระดับมัธยมปลาย ดีไซน์ใหม่ ทันสมัย แต่คงไว้ด้วยรูปแบบการเรียนรู้ที่คุณครูคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ใช้ควบคู่กับแบบฝึกหัด พร้อมฝึก skill ภาษา up สำเนียงการสื่อสารแบบเจ้าของภาษาได้เลยทันที ปรับเนื้อหาให้ทันสมัย ครูสอนง่าย สอดคล้องกับสถานการณ์ และบริบทในปัจจุบัน เน้นเรื่องราวที่ worldwide เป็นสากล เน้นกิจกรรมในรูปแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนเรียนสนุกไม่จำเจ ตอบโจทย์แนวทางการสอนแบบ CLT เน้นการเรียนการสอนเพื่อการสื่อสาร ฟัง พูด อ่าน เขียน ออกแบบเนื้อหาให้สอน และฝึกฝนตรงตัวชี้วัดตามกรอบมาตรฐาน CEFR เพิ่มสื่อดิจิทัลภายในเล่ม ตอบโจทย์การเรียนรู้สมัยใหม่ เพียงสแกน QR Code ในแต่ละโมดูลและ unit เพื่อฟังเสียง audio จากเสียงเจ้าของภาษาในแต่ละกิจกรรม เชื่อมโยงกับหนังสือเรียนและแบบฝึกหัด
Wow, this is great!
Yeah, we're going so fast.
Wow, we've never gone this fast before.
Watch out! We're going to hit those rocks!
Interactive Software เปิดประสบการณ์เรียนรู้ให้กับผู้เรียนให้สนุก เรียนรู้ง่าย ด้วยเนื้อหาทันสมัย พร้อมคำศัพท์ รูปภาพ เสียง
Greggs is a British bakery chain.
วิดีโอ
Modern living.
เกม
It's quiz time. A film about love is great. The correct answer is a romance.
I don't want to be late.
และกิจกรรมใช้เสริมการสอนในหนังสือเรียน เพิ่มศักยภาพขึ้นไปอีกขั้นกับ Aksorn Learn สุดยอดเครื่องมือช่วยเพิ่มพลังการสอน สร้างบทเรียนที่โดดเด่นด้วยอีบุ๊กเนื้อหาสอดคล้องกับหนังสือเรียนแบบหน้าต่อหน้า พร้อมสื่อประกอบการสอนแบบ Full Option แผน ละเอียด ครบ เข้าใจง่าย สามารถปรับและนำไปใช้ในการสอนได้เลยทันที ข้อสอบและเฉลย ตรงตามมาตรฐานตัวชี้วัด มาพร้อมตารางวิเคราะห์ข้อสอบ และเฉลยอย่างละเอียด ใบงานสอดคล้องกับเนื้อหาที่เรียนตรงมาตรฐานตัวชี้วัด PowerPoint เน้นเนื้อหาสำคัญเชื่อมโยงกับบทเรียน กระตุ้นความสนใจของผู้เรียนด้วยภาพ 4 สี พร้อมให้ครูภาษาอังกฤษดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ www.aksorn.com/catalog สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่